สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องนะฮะที่กำลังเข้าฉายโรงอยู่นะฮะ นั่นก็คือเรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับผม หรือว่า Tell the World I Love You นะครับผม ซึ่งเป็นหนังของพจร์ อานนท์ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมเนี่ยมักจะไม่ค่อยตีตั๋วไปดูหนังพจร์ อานนท์เลยนะครับผม ซึ่งแบบว่าคือเป็นเรื่องยากมากที่จะตุที่ที่จะตีตั๋วไปดูหนังเขา เพราะว่า เพราะว่าเวลาเวลาดูหนังเขาทีไรเนี่ยก็จะพบกับความผิดหวังตลอดเลยนะฮะ คือแบบล่าสุดคือไปดูหนังอย่างไอ หอแต๋วแตกพจมานสว่างคาตาที่เขาลดเหลือ ยี่สิบแปด บาท แล้วเราก็แบบว่าอ่ะเข้าไปดูหน่อยว่าจะเป็นยังไง ปรากฏว่าคือแบบผิดหวังทุกตรงเลยนะฮะเรื่องนั้นคือแบบไม่รู้เลยว่าแบบคือ <laughs> อยากจะลุกออกจากโรงมากแต่เราก็แบบอยากจะเอาใจช่วยจนหนังจบเหมือนว่าเออขอดูหน่อยว่ามันจะขนาดไหนวะเราก็รู้สึกว่าแบบไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะฮะ ซึ่งแบบพอแกก็จะเห็นงานอย่างเงี้ยออกมาเรื่อยๆแล้วก็ทำเงินด้วยที่สำคัญ ทีนี้พอแกได้สร้างงานที่มันเป็นแบบอีกอีกโทนนึงอีกคนละโทนเลยแบบแทบจะไม่เหมือนหนังที่ผม mention ไปตะกี้เลยนะฮะผมก็รู้สึกว่าเออก็น่าจะให้โอกาสเขาสักนิดนึงลองไปดูหน่อยว่าเออมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่าจาก trailer เองเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูแย่นะครับคือมันก็ดูรู้สึกว่าเออมันก็เป็นงานที่มี production ที่ดูตั้งใจทำมี setting ที่ดูเหมือนหนังแก๊งสเตอร์ยุคเก้าสิบอะไรเงี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าอ่ะ ลองดูหน่อยนะครับถึงแม้ว่าอ่าพจน์ อานนท์ก็เคยทำหนังที่เคยแบบทำให้เขาได้สุพรรณหงส์หรืออะไรเงี้ยนะฮะถ้าจำไม่ผิดก็ อย่างเพื่อนกูรักมึงว่ะอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งถึงแม้ว่าก็จะมีการแบบว่า คนก็จะแซวๆเรื่องบทหรือว่าบางฉากบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าพอมาที่เรื่องนี้เนี่ยซึ่งมันก็จะมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความแบบเหมือนแบบช่วงนี้แบบพวกซีรีส์วายทำกันเยอะใช่ป่ะฮะเรื่องนี้มันก็จะมีความจิ้นๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะไม่ไม่ได้มีฉากที่แบบดูแล้วประเจิดประเจ้อแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูสนุกเพลิดเพลินลงตัวในระดับหนึ่งเลยทีเดียวหมายถึงว่าถ้าเทียบกับงานก่อนหน้านี้ของเขา <laughs> คือแบบ อย่างน้อยถ้าเกิดว่าหนังของพจน์ อานนท์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันไม่ใช่หนังที่แย่หรือว่าเป็นหนังที่แบบค่อนข้างที่แบบเราแบบส่ายหัวส่ายหน้าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็เออก็โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะอะไรเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าแน่นอนว่าหนังมันก็จะมีช่องโหว่อยู่ในเรื่องของบทหรือว่าในเรื่อง motivation ตัวละครในเรื่องของ character development หรือว่าอะไรต่างๆก็จะมีให้เห็นอยู่แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นหนังที่ยังดูไปได้เรื่อยๆจนจบนะฮะโดยที่เรารู้สึกว่าเราไม่ง่วงเราไม่ได้อยากจะลุกออกจากโรงเรายังอยากนั่งดูต่อไปว่าหนังมันจะเป็นยังไงต่อมันก็ยังมีหนังที่แบบ ในเรื่องมันก็จะมีฉากตลกๆแบบบางทีมันไม่ใช่ตั้งใจหรือเราเผลอขำไปเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ที่แน่ๆคือต้องบอกว่าพลังของนักแสดงในเรื่องนี้เนี่ยก็มีส่วนที่จะทำให้เราแบบอยากตีตั๋วเข้าไปดูเหมือนกันอย่างเช่นเพิร์ธธนพลบาสสุรเดชอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแบบข้างนอกเราจะเห็นแบบมีความเป็นเหมือนบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะหรือแม้กระทั่งตัวร้ายอย่างสงกรานต์อย่างเงี้ยที่ก็จะเป็นนักร้องแต่ว่าพอมาอยู่ในเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความแบบเท่ๆ cool ๆมีความแบบแมนๆมีความแบบ act cool อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างซึ่งเราก็จะเห็นว่ามันเป็นการเปลี่ยนลุคเหมือนกันแต่ก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ตั้งแต่ trailer เลยเราก็จะเห็นถึง reference แบบ Better Day นะฮะซึ่งเป็นหนังฮ่องกงที่ได้เข้าชิง สาขาต่างประเทศของรางวัลออสการ์ด้วยนะฮะไออันนั้นก็ เรื่องนั้นผมก็ชอบมากนะ Better Day อ่ะเออนะฮะคือมันมีฉากที่คล้ายๆกันอยู่หลายฉากเหมือนกันอย่างเช่นฉากที่แอบเห็นตัวละครถูกรุมสกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็ไปช่วยแล้วก็กลายเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ตัวละครขึ้นมาแล้วก็จะต้องมีแบบฉากที่สอบชิงทุนมีฉากขี่มอเตอร์ไซค์แบบ จิ้นๆกันนิดนึงแล้วก็มีฉากแบบบูลลี่ในโรงเรียนจนกระทั่งนำไปสู่การฆาตกรรมอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่า อารมณ์ก็คล้ายๆกันหลายอย่างนะครับ mood tone อะไรอย่างเงี้ยนะฮะขาดอย่างเดียวคือฉากที่เขาจะต้องบอกว่าอะไรนะเธอปกป้องโลกไปส่วนฉันจะปกป้องเธอเองอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยกลายเป็นชื่อหนังไปเลยบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง <laughs> นี่แซวแซวแซวนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายทำของเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีความแบบ long take เยอะเหมือนกันนะฮะมีการใช้ อ่าซีนที่เหมือนกับว่าให้ตัวละครมันเล่นในฉากแล้วก็กล้องมันก็จะไปจับคนนั้นจับคนนี้อะไรเงี้ยซึ่งอ่าไม่แน่ใจว่าคนดูทั่วไปอาจจะรำคาญบ้างหรือเปล่าหรือว่าภาพบางทีมันจะมีความมืดๆเกรดให้สีแบบดูแบบทะมึนทะมึนเหมือนกรุงเทพเมืองในหมอกอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย จุดที่น่าสนใจก็คือบางทีเขาก็มีการวางมุมที่เหมือนกับว่าเห็นภาพของตึกสูงแบบกรุงเทพแต่ในขณะเดียวกันสังคมที่เขาอยู่กันน่ะก็คือจะเป็นสังคมที่เหมือนเป็นบ้านหลังเก่าๆบ้านโทรมๆอะไรเงี้ยซึ่งจะอยู่ใต้ตึกเหล่านั้นนี่แหละนะครับเป็นสังคมที่เป็นเหมือนชุมชนอีกชุมชนนึงที่อยู่ใต้ ที่อยู่ใต้ใต้อะไรอ่ะจะเรียกว่าใต้ตึกก็ไม่เชิงอ่ะเหมือนกับว่ามันอยู่มันอยู่แบบ เอ่อที่มัน ที่มันอยู่คนทำทำให้เห็นถึงความแตกต่างไงว่าแบบเฮ้ยคนที่แบบมีตังอะไรเงี้ยแต่ว่าตัดมาที่ฝั่งตัวเอกที่แบบเออมันจะต้องแบบเป็นเด็กเดินยากันบ้างหรือว่าเป็นเด็กที่พยายามจะสอบชิงทุนเพราะว่าบ้านไม่มีตังค์แล้วก็แบบไม่มีคนจะส่งเสียเลี้ยงดูอะไรเงี้ยนะฮะต้องกัดฟันสู้ชีวิตตัวตัวเองแปลว่าในกรุงเทพมันก็ยังมี เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วก็ต้องกัดฟันสู้ชีวิตแล้วอาศัยอยู่ในเมืองนี้อยู่อะไรเงี้ยฮะก็ ในในฉากมันก็จะมีบางฉากที่ mention ถึงแบบ มี mention ด้วยภาพอะนะฮะคือก็คือจะเห็นแบบพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆเลยอะไรเงี้ยแล้วเวลาจะอยู่มุมไหนไม่ว่าตัวเองจะจุดบุหรี่ดูหรือหรือเวลาเดินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเห็นพระพุทธรูปองค์เนี้ยอยู่ซึ่งบางทีมันก็เป็นสัญญาเหมือนกันว่าแบบ เอ่อ เมืองก็ดูเหมือนกับเป็นเมืองพุทธอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัวเอกกลับทำเรื่องที่มันมีความเป็นแก๊งสเตอร์แบบมาเฟียแบบอะไรอะอารมณ์แบบ ต้องทำอะไร dark dark อยู่ตลอดเวลาหรือว่าแม้กระทั่งอนาคตของชาติที่ต้องมาเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยนะฮะที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความอโคจรได้อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าในความฉับฉาบหน้าด้วยเมืองพุทธเนี่ยข้างในมันฟอนเฟะแค่ไหนรวมถึงแบบเด็กรุ่นใหม่คนที่เป็นรุ่นอนาคตของชาติอะไรเงี้ยที่จะต้องเติบโตมากับการที่จะต้องปากกัดตีนถีบแล้วต้องสู้ด้วยตัวเองต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยจนกระทั่งแบบเออรู้สึกแบบบางทีมันก็มีความเดียวดายอยู่เหมือนกันสุดท้าย <laughs> แน่นอนว่าตัวเอกสองตัวมันก็เลยเติมเต็มกันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเออเราเราก็เห็นถึงความแบบภาพของภาพภาพของเมืองที่จริงๆแล้วเมืองใหญ่เองเนี่ยข้างในมันก็เต็มไปด้วยของความ ความ dark side อะไรบางอย่างอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืมซึ่งอันนี้ก็สะท้อนออกมาในหนังแล้วก็เราก็เห็นว่ามันก็เป็นรสชาติที่ เอ่อพักหลังๆก็ไม่ได้เห็นในหนังไทยประมาณนี้เท่าไหร่นะฮะอืม เอ่อ ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่าบทเองเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงมีจุดที่เป็นจุดโหว่เยอะอย่างที่ผมบอกนะแต่ว่า มันก็ยังดีกว่าหลายๆเรื่องของ คุณพจน์อานนท์ที่หลายๆครั้งเราก็จะได้ยินว่า พี่พจน์แกจะไป improvise หน้ากองแล้วก็ให้เล่นอะไรก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่ใช่นะไม่ได้เป็นอย่างนั้นดูทรงแล้วนะอันนี้จากที่ดูในหนังเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีการวางกันมามีการ มี dialogue ที่เออถึงแม้ว่ามันจะบางทีเป็น dialogue dialogue บ้างแต่ว่าเออมันก็มีการวางบทมาในระดับที่เราก็ยังดูดูไปกับมันได้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มี conflict มีอะไรกันว่ากันไปแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะแบบเบนจนกระทั่งแบบเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนไวไปนิดนึงบางบางจุดอะทำให้ motivation บางอย่างเนี่ยช่วงครึ่งหลังเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ยังติดติดอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการนำไปสู่ช่วงท้ายเรื่องอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าภาพรวมแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดูแล้วก็เป็นหนังที่ไม่ได้แย่เลยนะสำหรับผมไม่ได้ไม่ได้แย่เลยนะก็เป็นหนังที่ดูแล้วมีหลายๆจุดที่เป็นข้อดีของมันด้วยซ้ำแม้ว่ามันจะมีข้อเสียแต่ว่าเราก็ยังเห็นข้อดีในหนังอยู่เราก็ยังเห็นถึงความตั้งใจเรายังเห็นงานสร้างที่มีความ พยายาม setting อะไรหลายๆอย่างนะว่าเออมันมีมันมีการวาง composition บางอย่างอะไรเงี้ยซึ่งเราก็จะมักจะไม่ได้เห็นในหนังของพจน์อานนท์เท่าไหร่ในช่วงหลังๆอะไรเงี้ยนะฮะ <laughs> จริงๆเขาก็วางแหละนะแต่ว่ามันแค่มันไม่ถูกจริตเราเท่านั้นเองแต่ว่าอันเนี้ยเขาก็พยายามที่จะทำออกมาโดยที่เหมือนเล่าเรื่องในเชิงที่แบบมีความ seriously มากขึ้นอะไรเงี้ยมีความแบบให้เห็นถึงความเป็น coming of age ของวัยรุ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะฮะแล้วเราก็แบบภาวนาอย่างเดียวเลยว่าแบบอยากให้เรื่องนี้มันทำเงินซะหน่อยเพราะว่า ถ้ามันไม่ทำเงินเนี่ยเราก็จะได้เห็นหนังแบบหอแต๋วแตกหรือว่าหนังแบบ <laughs> แบบที่แกถนัดทั้งหลายอะไอ้พวกแบบอะไรอะ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้จะ mention ชื่ออะไรอะเออคือแบบสไตล์แกนะฮะเออเราก็จะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยอีกแล้วเหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องเนี้ยมันก็เป็นงานที่เราก็รู้สึกว่าเออเรายังดูแล้วเพลินไปกับมันได้นะฮะอืมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่อ่าถ้าถ้านี่เป็นเรื่องแรกของบาสสุรเดชแล้วก็เพิร์ธธนพลเนี่ยทั้งสองคนก็สามารถที่จะ แบกบทออกมาได้อย่างก็น่าชื่นชมนะฮะแบบถือว่าถือว่าทำออกมาได้ได้สมน้ำสมเนื้อได้เห็นการเปลี่ยนลุคแล้วกันอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นอกจากนั้นก็จะมีเจ้าประจำอย่างนิกคุณอาทิตย์อะไรเงี้ยก็จะมาเล่นในเรื่องนี้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าสองคนนี้เขาดีกับพจน์อานนท์หรือยังเพราะมีช่วงหนึ่งที่มีข่าวดราม่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สงกรานต์ในเรื่องก็เท่มากนะครับก็ดูแล้วรู้สึกว่าเออมีมีลุคที่แบบเออมีสไตล์เข้มๆดีนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องมันก็จะมีฉากแบบ เออ เขาเรียกว่าใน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 หนังมันก็จะมีซีนแบบอะไรอะถามว่ามีซีนที่แบบหนักๆไหมหรือแบบ love scene นู่นนี่นั่นขนาดนั้นไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้แบบ เน้น love scene แบบที่มันมีความโจ่งแจ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะเป็น ซีนที่เหมือนกับแบบชวน จิ้นมากกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออเหมือนกับเกิดขึ้นในห้วงเวลาหนึ่งมากกว่าอะไรเงี้ยเออต้องไปดูเองว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นหนังที่สามารถตีตั๋วไปดูในโรงได้ครับสำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นหนังที่สำหรับผมผมโอเคผมรู้สึกว่าอ่ะกับเงินที่ผมจ่ายไปก็ถือว่า ไม่ได้ไม่ได้เป็นความน่าผิดหวังอะไรนะครับถือว่าเราก็ ถ้าถ้าเทียบกับงานก่อนๆก็ถือว่างานนี้ก็เป็นงานที่เออใช้ได้เลยนะครับของพี่พจน์นะฮะก็อยากจะให้แกรักษาคุณภาพต่อไปไม่อยากให้แกท้อใจนะก็ยอมแพ้ไปทำหนังที่มันแบบโอ้แบบต้องส่ายหน้าอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นก็ลองไปชมกันได้แล้วลองมาดูกันว่าชอบหรือไม่ชอบตรงไหนบ้างนะฮะก็จริงๆอ่ะบางคนผมก็เห็นมีทั้งส่วนที่คนด่าก็ด่ากันเกลียวเลยนะบางคนก็ชมก็อวยกันเลยนะใน Twitter จนแบบบางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แบบจ้างมาอวยเปล่าอะไรเงี้ยฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่ามันมันมีทั้งสองส่วนในเรื่องเดียวกันนะแต่ที่แน่ๆคือเราเห็นถึงแบบความ ที่คนทำพยายามจะเล่าอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะฮะก็ เอ่อถามว่าคนที่เป็นสาววายก็อาจจะชอบก็ได้นะเพราะในเรื่องนี้คือมีแต่ตัวละครผู้ชายเด่นๆทั้งนั้นเลยนะฮะเออแต่ว่า anyway เนี่ยก็ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้มันก็มีเนื้อเรื่องของมันถามว่าถึงแม้ว่ามันจะคล้าย Left คล้ายกับ Better Day เนี่ยแต่ว่าตัวบริบทของเรื่องเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหมันไปก๊อปเข้ามาแบบโอ้โหน่าเกลียดแบบเอออะไรอย่างนั้นนะคือเขาก็มีบริบทเรื่องของเขาเองนั่นแหละในตัวไอ้บอกโลกให้รู้นะฮะอืมแล้วก็เพลงก็แหมเพลงก็ติดหูอยู่เหมือนกันนะไอ้บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงเพียงใดอะไรอย่างเงี้ยเออก็ต้องไปดูกันเองนะครับว่าในจอจะชอบหรือเปล่าแล้วซีนฝนตกก็แบบมีความแบบแหมก็จะต้องเท่ๆหน่อยนะฮะตามสไตล์อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแมนๆอยู่เหมือนกันในเรื่องเนี้ยเออนะฮะเออแต่ว่าก็ ลองดูนะครับว่าว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะส่วนตัว ส่วนตัวเนี่ยก็รู้สึกว่า ควรจะต้องให้โอกาสหนังเรื่องนี้ซะหน่อยนะฮะอืม นะครับก็อยากให้ลองไปพิสูจน์กันดูนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้กับชื่อผู้กำกับพจน์อานนท์ <laughs> อ่ะโอเคครับใครที่ดูไปแล้วก็มาเมาท์มอยกันหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึกแบบว่า <laughs> ชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับกับหนังเรื่องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นหนังไทยเปิดปีนะฮะอีกอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ ก็มีโอกาสก็ลองไปดูกันได้นะครับ ส่วนเดี๋ยวเดือนกุมภาก็จะมี One for the Road เนาะที่อยากให้จับตาเลยเรื่องนี้คืออันนี้คือต้องบอกว่าเป็นงาน quality เต็มๆแน่นๆนะครับ ผมได้ดูแบบฉบับ Sundance มาแล้วบอกได้เลยว่าโอ้โหอันนั้นคือสุดยอดจริงๆแต่กับอันนี้ก็ถือว่าดูแบบเพลิดเพลินได้นะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่คือเรารู้สึกว่าหนังไทยแต่ละเรื่องงบมันไม่เท่ากันสเกลมันไม่เท่ากันฉะนั้นเอ่อเรื่องเล่ามันก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นขอบเขตที่มันสามารถที่จะเล่าได้เนี่ยมันก็แตกต่างกันฉะนั้นเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเขาทำดีในแบบฉบับของเขาแล้วก็เป็นลายเซ็นของเขาเนี่ย ก็น่าชื่นชมดังนั้นนะครับฉะนั้นก็โอเคเป็นกำลังใจให้หนังไทยต่อไปนะฮะก็ ปีนี้น่าจะมีงานที่น่าสนใจออกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกปีที่เราจะเห็นคอนเทนต์ไทยเยอะมากขึ้น ยิ่งถ้าโควิดมันเริ่มจบเนี่ย มันก็น่าจะเห็นงาน แล้วก็รวมถึงหนังที่กำลังจะออกกองแล้วก็ไปถ่ายกัน ก็จะน่าจะเยอะขึ้นนะฮะ ฉะนั้นก็ รอติดตามกันได้นะครับ นอกจากหนังฮอลลีวูดที่เราจะต้องดูกันแล้วเนี่ย หนังไทยก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่เราคิดว่าถ้าเกิดเรา support กันอะไรเงี้ย อืม หนังหรือว่าวงการเองน่าจะมีหนังดีๆเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะฮะ หนังที่หลากหลายมากขึ้นแล้วกันตรงนี้นะครับ โอเค ใครที่ชอบช่องนี้หรือว่าชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ Subscribe ช่อง Big Napat หรือว่าเอ่อนภัส เอส แอล ใน YouTube นะฮะ Big Napat ใน TikTok นะครับ ยังไงเดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะ ในรีวิวเรื่องไหน เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ